One News ตรงไปตรงมา
ช่วงนี้ข่าวคืนนี้จะพาไปดูชีวิตนอกสังเวียนของขุนเข่าหน้าเปื่อยนำพลหนองกี่พาหุยุทธยอดมวยไทยในอดีตที่ในวันนี้ล้มป่วยด้วยโรควัณโรคปอดมานานกว่า 3 ปีแล้วนะครับใช้ชีวิตอยู่อย่างเดียวดายซึ่งวันนี้นายอำเภอหนองกี่และแพทย์ก็ได้เข้ามาช่วยเหลือดูแลให้ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องติดตามประเด็นชีวิตนอกสังเวียนของยอดมวยคนนี้จากรายงานครับ
ชีวิตไม่จีรัง ชื่อเสียงกิตยศไม่ยืนยง วันนี้นำพลหนองกี่พาหุยุทธยอดมวยไทยเจ้าของฉายา ขุนเข่าหน้าเปื่อย ตระหนักรู้ในข้อนี้ดี ตลอด 3 ปีที่ล้มป่วยด้วยวัณโรคปอด ต้องแยกทางกับภรรยา กลับมาอยู่ที่บ้านเกิดเพียงลำพัง บ้านหลังน้อยกลางทุ่งสงบเงียบ เหมาะสำหรับร่างกายที่ทรุดโทรม โปสเตอร์ใบเคืองเป็นเหมือนกิตติบัตรประกาศศักดาในอดีต ไม่บอกไม่มีใครรู้ว่า คนในรูปกับเจ้าของบ้านคือคนคนเดียวกัน แตกต่างเพียงกาลเวลาและความเจ็บป่วย ที่พรากเอาร่างกายที่เคยแข็งแกร่งดังหินผา ร่วงโรยลงเหมือนใบไม้ปลิดปลิว หลุดจากขั้ว
แบบรักษา หยุดขาดนะครับ มันเลยไม่รักษา มันเลยไม่หายสักที <laughs> เนี่ยช่วงนี้ช่วงหลัง ก็เริ่มจะ รู้แล้วว่า ต้องรักษาให้หายขาดได้
นับจากนี้บ้านเลขที่ 37 หมู่ 8 ตำบลทุ่งกระตาดพัฒนา อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ จะกลายเป็นสถานบำบัดดูแลยอดมวยในอดีต ให้หายจากโรคร้ายที่รุมเร้า กลับมามีชีวิตเปี่ยมสีสันและเรื่องเล่า ให้คนรุ่นหลังรับรู้รับฟัง
แต่เที่ยวนี้เราก็เริ่มกระบวนการรักษากันอย่างจริงจังนะฮะ เข้าเดือนที่2แล้วนะครับ2เดือนกว่า ก็เดี๋ยวร่างกายเดี๋ยว ผลปอดอะไรต่างๆก็จะดีขึ้นนะครับ ในส่วนของโรงพยาบาลเองผมก็จะจัดให้คนให้พยาบาลแล้วก็ให้สหวิชาชีพ ลงมาดูแลเรื่องของการกินยาเรื่องของการปฏิบัติตัว แล้วก็บำรุงเรื่องอาหารนะฮะ แล้วก็เรื่องจิตใจนะ แต่ดูเรื่องจิตใจนี่เขาเป็นคนเข้มแข็งก็ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะฮะ
ย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีก่อน ไม่มีใครไม่รู้จัก นำพลหนองกี่พาหุยุทธ เจ้าของแชมป์มวยไทยรุ่นไลท์ฟลายเวท และเฟเธอร์เวท เวทีลุมพินี เคยประฝีมือกับยอดมวยมาแล้วมากมาย หนึ่งในนั้นคือพยัคฆ์หน้าหยก สามารถพยัคฆ์อรุณ กระทั่งปี 2534 ประสบอุบัติเหตุรถคว่ำได้รับบาดเจ็บ จึงต้องแขวนนวมก่อนกำหนด ในอนาคตหากหายดี เขาจะกลับไปฝึกมวยให้เด็กๆ ที่ค่ายหนองกี่พาหุยุทธ ที่สร้างชื่อให้เขามีอย่างทุกวันนี้
One News ตรงไปตรงมา